ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาทำการโค่นบอสโบลอสในเซิร์ฟเวอร์ สิบสอง กันนะ แต่ไม่ใช่ผมที่จะมาโค่นคนเดียวนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยในเซิร์ฟเวอร์ สิบสอง นะครับได้มีการรวมตัวนะครับคนที่สามารถทำ damage เสียเจ้าตัวละครบอสโบลอสได้สูงๆนะครับมารวมอยู่ที่กิลแมนนะครับผมเพื่อช่วยกันในการโค่นเจ้าบอสโบลอสนะ เพราะเจ้าบอสโบลอสเนี่ยเป็นบอสที่โหดมากๆเลยนะครับผมและถ้าเราสามารถโค่นบอสโบลอสได้เนี่ยเจ้าบอสโบลอสมันก็จะทำการทิ้งนะครับไออันนี้ไว้นะครับผมเหมือนของเจ้าตัวละครเกริวนะที่เวลาเราท้าสู้ครบ ห้าสิบ ครั้ง ก็จะได้ของทองแบบการันตีมาให้กับทุกกิลในเซิร์ฟเลยนะไม่ว่าจะเป็นกิลไหนที่สามารถโค่นเจ้าบอสโบลอสได้กิลที่เหลือก็จะมีไอท้าดวลครบ ห้าสิบ ครั้งแล้วได้รับกล่องทองมาแบบอัตโนมัตินะเพราะงั้นก็เป็นเหตุผลที่หลายๆกิลนะครับมารวมตัวกันที่กิลแมสเพื่อทำการช่วยกันโค่นบอสโบลอสนะครับและพอโค่นบอสโบลอสเสร็จเนี่ยก็จะได้แยกย้ายกันกับกิลเดิมนะเพราะว่าไม่ว่ากิลไหนจะโค่นได้ก็จะได้การการันตี ห้าสิบ ครั้งได้ของทองมาประมาณนี้นะครับและตอนนี้ก็ได้เป็นเวลาที่นัดกันไว้ในการที่จะมาตีเจ้าบอสโบลอสแล้วนะก็คือ สิบโมงสามสิบ นาทีแต่ว่าตอนนี้ก็ late มา สิบ นาทีแล้วนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ทำการเริ่มตีบอสโบลอสกันสักทีนะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตีบอสโบลอสกันเลยแล้วกันนะครับผมมีตัวอยู่สามตัวจากการดองเอาไว้นะส่วนทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มตีบอสกันเลยแล้วกันนะครับส่วน damage ในการตีบอสของทีมผมเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากมายนะครับเพราะว่าทีมผมเนี่ยไม่ค่อยเด่นทางด้าน พี วี อี สักเท่าไหร่นะก็กดเริ่มท้าสู้ไปเลยแล้วกันนะครับ สำหรับการตีบอสของทีมผมนะครับผมใน turn แรกเนี่ยจะให้คิงตีธรรมดานะครับแล้วก็กาโร่กับเจ้าตัวละครโบลอสเนี่ยจะได้ทำการ ulti ใน turn แรกนะครับ ก็กาโร่ ulti ไปนะครับผม damage อยู่ที่หกล้านนะครับก็ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะแล้วก็โบลอสเข้าไปเตะนะครับ damage สิบสี่ล้านนะครับที่ damage มันสูงขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าช่วยกันขับไล่จิโก้นะครับหน้าก่อนตีบอสนะและพอเข้า turn ที่สองนะครับผมก็จะให้เจ้าตัวละครอย่างคิงนะครับทำการ ulti นะ turn สองนะครับผมคิงก็ทำการ ulti ไปนะครับพร้อมกับลูกไฟที่มากมายทำ damage ไป สิบสี่ ล้าน และหลังจากนั้นนะครับผมกาโร่ผมก็จะเข้าไป ulti เหมือนเดิมนะครับ damage เก้า ล้านที่ damage เพิ่มขึ้นก็จะมาจาก buff พลังโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เจ้าตัวละครโบลอสผมเข้าไปเตะ สิบเจ็ด ล้านนะครับดวงก็เข้าไปงัดต่อนะ หลังจากนั้นก็ให้ซอมบี้แมนตีธรรมดานะครับสำหรับการตีบอสของผมเนี่ยก็จะใช้แผนในการตีตามนี้นะครับลำดับการออก skill ต่างๆนะ แต่ถ้าหลังจากสองตัวละครหลังของเจ้าโบลอสตายเนี่ยผมก็จะเปลี่ยนนะครับให้เจ้ากาโร่กับคิงตีธรรมดานะครับผมแล้วก็ให้ตัวละครอย่างซอมบี้แมน ulti สลับกับคิงนะครับในการสร้างสถานะนะ ก็ตอนนี้แถวหลังสองตัวหายไปแล้วนะครับกาโร่ก็ตีธรรมดาไปครับ โบลอสก็เข้าไปเตะต่อนะ รอบที่สามนะครับ damage เก้าล้านนะครับ ใน turn ต่อไปผมก็จะให้คิงนะครับตีธรรมดาเพื่อติดบทขยี้ turn ที่สี่นะครับคิงตีธรรมดาแล้วก็กาโร่ก็จะเข้าไปตีธรรมดานะ และโบลอสก็เข้าไปเตะนะครับ damage รอบที่สี่อยู่ที่ สิบสาม ล้านนะในรอบที่สี่เนี่ยผมใช้เจ้าตัวละครอย่างซอมบี้แมนนะครับ heal นะ เพราะว่าตอนนี้นะครับบอสมันติดสถานะกระดูกหักอยู่แล้วนะครับ และใน turn หน้าซอมบี้แมนก็จะตีธรรมดานะครับส่วนเจ้าตัวละครอย่างคิงนะครับผมก็จะได้ ulti ในการ heal เพื่อร่วมทีมทั้งทีมนะ เนี่ยผมก็จะให้คิงกับเจ้าตัวละครซอมบี้แมนนะครับผัดกันในการสร้างสถานะกระดูกหักแล้วก็สถานะบทขยี้นะจบ turn แรกในการตีบอสนะครับผมก็ทำ damage รวมไปได้ที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ล้านนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาทำการตีต่ออีกสองรอบให้ครบเลยแล้วกันนะครับตีครบสามรอบนะครับผมก็ทำ damage รวมไปได้ที่ เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านนะครับก็ถือเป็น damage ระดับกลางๆนะครับไม่ได้สูงมากนะและยิ่งไปเทียบกับกายหงินก็อาจจะดูน้อยไปเลยนะครับสำหรับการตีสามรอบเพราะกายหงินเนี่ยเขาตีไปอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับและพอจบสามรอบในช่วง สิบโมงเช้านะครับก็จะรอเวลานับถอยหลังของตัวนะครับอีกประมาณหกชั่วโมงเราก็จะมาทำการตีต่อนะครับก็น่าจะเป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็นนะครับผมเราก็จะมาทำการตีต่อและบอสโบลอสก็น่าจะตายในช่วงนั้นนะเพราะแค่ช่วงเช้านะครับ damage ที่เราสามารถทำกับบอสโบลอสได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สำหรับการตีบอสในช่วงเช้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะตัดมาตอนที่เราเนี่ยตีบอสในตอนเย็นกันต่อนะครับและพอเจ้าบอสโบลอสตายเราก็จะมาลุ้นกันด้วยนะครับผมว่าเราจะได้ของรางวัลอะไรจากการล้มเจ้าบอสโบลอสตัวนี้นะครับตัดมาอีกรอบหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ประมาณสี่โมงนิดๆนะครับผมตอนนี้เนี่ยคนในกิลด์ก็ได้ทำการมาเริ่มตีบอสกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้บอสโบลอสเนี่ยก็ใกล้ตายแล้วนะเลือดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองและการเพิ่ม damage ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะและผมก็จะมาทำการเริ่มตีบอสโบลอสต่อเลยนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยไอการนับถอยหลังการฟื้นฟูตั๋วกิลด์ฟรีของผมมันยัง cooldown อีกประมาณ สี่สิบ นาทีแต่ว่าผมจะใช้เพชรในการซื้อตั๋วอีกสามใบนะครับเพื่อตีมันครบหกรอบไปเลยนะและถ้ามันครบหกรอบแล้วเจ้าตัวละครบอสโบลอสยังไม่ตายและอีกสี่สิบนาทีมัน cooldown เสร็จผมก็จะตีอีกรอบหนึ่งก็จะรวมเป็นเจ็ดรอบนะก็เดี๋ยวผมจะมาทำการซื้อแล้วก็ตีเลยนะสำหรับการตีบอสของผมในรอบสี่โมงเย็นเนี่ยผมก็ยังคงใช้ทีมเดิมนะครับเพียงแต่ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนความเร็วใหม่นะโดยให้เจ้าตัวละครอย่างซอมบี้แมนเนี่ยเร็วกว่าเจ้าตัวละครโบลอสนะครับเพื่อให้โบลอสเนี่ยมาได้เตะบอสตอนที่บอสติดทั้งสถานะกระดูกหักแล้วก็สถานะบทขยี้นะครับก็ไปเริ่มตีกันเลยนะสำหรับการออก skill ใน turn แรกของผมเวลาตีบอสก็ยังเหมือนเดิมนะครับ turn แรกให้คิงใบไปก่อนนะครับเอ้ยไม่ใช่ใบนะให้คิงตีติดบทขยี้นะครับหลังจากนั้นกาโลก็เข้าไป ulti และซอมบี้แมนก็จะยิงธรรมดาต่อในทันทีนะและโบลอสก็จะเข้าไปเตะใน turn แรกนะครับ damage อยู่ที่ สิบหก ล้านนะครับเกือบ สิบเจ็ด ล้านนะก็ถือว่าแรงขึ้นพอสมควรนะครับเพราะได้โบนัส ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการขับไล่พวกลูกกระจอกของกิลอะครับผมที่เราสามารถตีขับไล่ได้นะ turn ที่สองผมก็จะให้คิง ulti นะครับแต่ว่าดันกดไม่ทันซะแล้วนะครับก็ให้กาโล ulti แทนแล้วกันหลังจากนั้นก็ให้ซอมบี้แมน ulti ด้วยนะครับเพื่อฮิวเลือดนะครับแทนคิงที่ไม่ได้ ulti มาเมื่อกี้นะ และโบลอสก็เข้าไปเตะต่อนะครับ damage สิบหก ล้านเกือบ สิบเจ็ด ล้านนะครับก็เดี๋ยวเราจะตัดไปดู damage กันเลยนะครับผมว่าในรอบสี่โมงเย็นเนี่ยผมทำ damage เพิ่มได้ขนาดไหนนะก็จบไปในรอบสี่โมงเย็นนะครับผมก็ทำ damage ไปได้ที่ สองร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านนะครับ damage อาจจะเพิ่มขึ้นไม่มากนะเพราะผมดันพลาดนะครับทำตัวละครบางตัวเนี่ยตายไปก่อน turn ที่สิบนะครับแต่ก็ถือว่าขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับประมาณสิบล้านได้เลยนะก็เดี๋ยวเราจะไปตีต่ออีกสองรอบกันเลยนะครับก็ซื้อตั๋วเพิ่มเลยแล้วกันแล้วก็กดไปท้าสู้ต่อนะ damage ในการตีบอสบนล็อกของเราอาจจะไม่แรงมากนะครับเพราะงั้นเราก็ควรที่จะเน้นรอบในการตีให้เยอะๆนะก็กดเริ่มท้าสู้ไปเลยนะครับ combo ก็เหมือนเดิมนะตามนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาดู damage ของผมในรอบที่สองกันว่าผมจะทำ damage ได้ขนาดไหนนะครับการตีในรอบที่สองนะครับผมก็ทำ damage เพิ่มขึ้นมาเป็น สอง องร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะครับสำหรับในช่วงเย็นนะแล้วก็มาตีรอบสุดท้ายกันนะครับผมในการซื้อตั๋วรอบสุดท้ายเนี่ยจะใช้อยู่ที่สองร้อยเพชรนะครับก็หลังจากตีรอบนี้ไปแล้วถ้าบอสโบลอสยังไม่ตายผมก็จะสามารถตีอีกในยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับเพราะเวลานับถอยหลังการฟื้นฟูตั๋วเนี่ยมันเหลือเพียงแค่ยี่สิบเจ็ดนาทีเท่านั้นนะครับก็กดเริ่มท้าสู้ไปเลยนะก็เดี๋ยวเรามาดู damage ในรอบที่สามของผมกันนะครับผมว่าจะทำได้มากกว่าเดิมหรือเปล่านะพอจบรอบที่สามนะครับผมก็ทำ damage ไปได้ที่ สามร้อย เอ็ม พอดีเป๊ะเลยนะครับเรียกว่าทำ damage เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับในการตีแต่ละรอบนะพอตีครบหกรอบนะครับ damage ที่ผมทำได้เนี่ยก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด เอ็ม นะก็ถือว่าไม่ได้มากไม่ได้ไม่อะไรนะครับกับการตีหกรอบนะก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าทีมตีบอสของผมเนี่ย damage มันเบาเพราะฉะนั้นผมก็เลยจะเน้นรอบในการตีบอสให้ได้มากกว่าคนอื่นๆนะครับเพื่อจะช่วยคนอื่นๆเนี่ยในการล้มเจ้าบอสโบลอสให้ได้ภายในวันนี้นะแต่จากที่ผมดูนะครับผมคิดว่าเจ้าบอสโบลอสเนี่ยน่าจะตายก่อนห้าทุ่มอย่างแน่นอนนะครับเผลอๆอาจจะตายก่อนที่ไอตัวการท้าสู้เกี่ยวของผมเนี่ยมันฟื้นฟูเสร็จด้วยซ้ำนะครับก็เดี๋ยวเราจะตัดมาดูนะครับผมในตอนที่บอสตายแล้วหรือว่าตอนที่บอสเนี่ยยังไม่ตายแล้วผมเหลือรอบตีอีกหนึ่งรอบนะครับมาดูกันว่าในตอนนั้นเนี่ยผมจะสามารถตีได้ damage เท่าไหร่หรือว่าถ้าตัดมาตอนที่เปิดกล่องเนี่ยผมจะได้ของทองไหมนะครับเพราะยังไงเนี่ยวันนี้บอสก็น่าจะตายอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้เจ้าบอสโบลอสก็ได้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นการประสบความสำเร็จของคนในเซิร์ฟเวอร์ สิบสอง นะที่ได้มาร่วมมือกันนะครับในการโค่นเจ้าบอสโบลอสในกิลด์แมทนะก็เป็นการรวบรวมคนที่สามารถทำ damage กับบอสโบลอสจากกิลด์ต่างๆสูงๆนะครับมาอยู่ที่กิลด์แมทแล้วก็มาวางแผนกันนะครับผมในการจัดการเจ้าบอสตัวนี้นะก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะไอการเพิ่ม damage ตรงนี้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโดยการที่เราจะเพิ่ม damage ไอ้เจ้าตรงนี้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราต้องมาตีขับไล่ไอ้เจ้าพวกตัวละครพวกนี้นะครับและเขาก็ได้มีการวางแผนเพื่อไม่ให้มาตีขับไล่พร้อมกันนะจะได้ไม่ต้องเสียรอบในการตีไปฟรีๆนะครับเวลาเราตีแย่งกันเขาก็ได้มีการแบ่งช่วงเวลานะครับของใครของมันให้มาตีนะครับผมตรงนี้ผมก็ถือว่านับถือในการวางแผนของเขามากๆเลยนะครับส่วนถ้าใครดูมาถึงตรงนี้แล้วอยากได้วิธีในการตีบอสให้ได้เกินเจ็ดรอบต่อวันนะครับก็ง่ายๆนะก่อนห้าทุ่มก่อนที่เราจะนัดกันตีบอสนะครับให้เรามาทำการซื้อตั๋วตรงนี้เพิ่มอีกสองใบนะครับก่อนที่จะซื้อตั๋วเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้เราใช้ตั๋วที่มันเป็นให้ฟรีทุกๆหกชั่วโมงให้มันหมดก่อนนะครับและเราคอยซื้อนะก็คอยซื้อตอนประมาณห้าทุ่มห้าสิบนาทีก็ได้นะครับผมตอนนั้นก็น่าจะใช้ตั๋วกันครบแล้วนะแล้วก็มาซื้อตุนเอาไว้สักสองใบสามใบนะครับตามกำลังเพชรที่เรามีและพอเข้าวันต่อไปเนี่ยก็ให้เราตีให้หมดเลยนะครับสามใบและหลังจากนั้นเนี่ยก็มาซื้อต่อในวันต่อไปนะครับอีกสามใบหรือว่าสองใบก็ตามกำลังเพชรที่เรามีนะแล้วก็มานับ cooldown นะครับทุกๆหกชั่วโมงก็จะสามารถตีได้เกินหกรอบเจ็ดรอบได้สบายๆแล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามารับรางวัล damage ที่เราตีเจ้าบอสโบลอสกันนะครับผมก็จะเป็นหีบส้มขั้นห้านะครับทำ damage ตั้งแต่ เจ็ดร้อยห้าสิบหก เอ็ม ขึ้นไปนะครับก็จะได้รับหีบส้มอันนี้นะน่าจะเป็นหีบส้มระดับสูงสุดตอนนี้ที่ในเกมมีแล้วนะครับและผมก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสออกของส้มมากที่สุดนะแต่ผมคิดว่าผมเปิดไปผมคิดว่าผมน่าจะได้ของฟ้านะอย่างดีก็น่าจะของม่วงนะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปด้วยกันเลยแล้วกันก็กดรับไปเลยนะครับ ได้เป็นของม่วงนะครับผมมาถึงสามชิ้นนะแล้วก็ได้เพชรมาห้าสิบนะครับเดี๋ยวมาดูชุดป่าเถื่อนก่อนแล้วกันนะครับผมว่าได้ option เป็นอะไรนะแต่ผมคิดว่าน่าจะออกมาเป็นป้องกันแน่ๆนะครับไม่มีป้องกันนะครับแต่เป็น เอช พี โจมตีก็น่าจะไม่ได้ใช้นะอัศวินสีม่วงก็มาเป็น เอช พี นะครับแล้วก็ชุดสูทก็มาเป็นป้องกันแล้วก็ความเร็วของก็ค่อนข้างไม่คุ้มกับ damage ที่เราทำได้สักเท่าไหร่นะส่วนตัวผมคิดว่าไอการตีบอสตัวนี้เนี่ยผมได้ของส้มบ่อยที่สุดก็จะมาจากหีบส้มขั้นสามนะครับที่มัน drop ของส้มให้ผมเนี่ยบ่อยที่สุดแล้วนะครับขั้นสี่เนี่ยมันไม่ค่อย drop เลยนะผมก็เลยเลือกที่จะตีประมาณขั้นสามนะครับเป็นขั้นที่ผมน่าจะโชคดีในการได้ของส้มมากที่สุดแล้วนะครับก็สำหรับคลิปภารกิจการร่วมมือกันล้มบอสโบลอสในเซิร์ฟเวอร์สิบสองก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นคลิปที่ผมค่อนข้างมีความสุขนะเพราะคนในเซิร์ฟเนี่ยเขาได้ร่วมมือกันนะครับจากหลายๆกิลด์มารวมตัวกันในกิลด์เดียวแล้วก็มาช่วยกันล้มบอสโบลอนนะครับและพอล้มเสร็จเนี่ยก็แยกย้ายกันไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีความสุขนะครับเพราะว่าภารกิจในวันนี้ก็สามารถทำสำเร็จได้ด้วยนะแล้วก็ทำสำเร็จได้ค่อนข้างไวนะครับเพราะว่าเวลาในการตีบอสตายเนี่ยรู้สึกว่าจะอยู่ที่ประมาณสี่โมงนิดๆเท่านั้นเองนะครับยังไม่ถึงห้าโมงด้วยซ้ำนะก็เดี๋ยวผมจะรีบตัดคลิปนี้แล้วก็ลงต่อในทันทีเลยแล้วกันนะครับเพราะจะได้ตอบคำถามของใครหลายคนเลยนะว่าทำไมผมกายหงิดนะครับโปเต้อาวันถึงไปอยู่กิลแมสนะครับที่มาอยู่กิลแมสเนี่ยก็เพราะว่ามาช่วยกันล้มบอสโบลอสนะครับหลังจากล้มเสร็จเนี่ยก็จะกลับไปอยู่กิลเดิมกันแล้วนะครับเอาละคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ